รีวิวหมีแพนด้าส่วนตัวไม่ใช่นะครับ นี่คือ OPPO Find เอ็น สาม Flip นะครับก็เป็นมือถือเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง OPPO ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นมือถือจอพับที่เขาบอกว่าเป็นมือถือจอพับที่ถ่ายรูป Portrait ได้ดีที่สุดในตอนนี้ ว่าแต่การใช้งานของ OPPO Find เอ็น สาม Flip จะเป็นอย่างไรมีอะไรใหม่บ้าง ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับ OPPO Find เอ็น สาม Flip เนี่ยว่ากันตามตรงเลยนะ ตอนที่ผมได้เครื่องมาเนี่ยนั่งเล่นกับไอ้พวก Interactive Pet หรือว่าพวกหมีแพนด้าพวกนี้ก็หมดวันได้เลยนะครับ เพราะว่ารอบนี้ทำมา ผมว่าน่ารักกว่าตัวก่อนหน้าเยอะมากๆเลยนะ มันมีความแบบเป็น ทรี ดี มีลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับไอตัว Interactive Pet เนี่ยเพิ่มมาถึง แปด แบบนะครับ มีสัตว์ให้เราเลือกเลี้ยงได้หลากหลายชนิดมากขึ้นนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะของเวลาด้วย เช่นตอนกลางวันถ้าเรากดแตะหน้าจอเขาก็กำลังจะกินข้าวอยู่ อย่างสมมติว่าเราเลือกเป็นตัวกระต่ายกระต่ายก็จะกินแครอท หรือว่าถ้าเป็นหมีแพนด้าเขาก็จะแทะไผ่นะครับ หรือเป็นโคอาล่าก็จะกินพวกใบยูคาลิปตัส อันนี้เป็นอย่างแรกที่ผมคิดว่ามันเป็นความ so cute อย่างแรกของมือถือรุ่นนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับ การดีไซน์ของ OPPO Find เอ็น สาม Flip นะครับเขามีทั้งหมด สอง จอด้วยกัน จอข้างในเนี่ยกางออกมาเป็นมือถือไซส์ปกตินะครับ จอ หกจุดแปด นิ้ว ตัวนี้ก็เป็นจอ AMOLED นะครับ เป็นแบบ แอล ที พี โอ ก็คือเป็นจอสเปคสูงเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ส่วนจอข้างนอกนะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยมันก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็คือกลางๆละกัน สามจุดสองแปด นิ้ว เป็นจอความละเอียดอยู่ที่ประมาณ เอช ดี นะครับ คือจอไม่ได้เป็นจอละเอียดมาก แต่ถามว่าพอไหม เพียงพอนะ ความละเอียดของจอมันจะประมาณพวกหน้าจอของ Smart Watch นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถใช้ดูพวก notification ได้นะครับ สามารถเปิดแอปแล้วก็ใช้งานแอปได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกางหน้าจอออกมานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยหน้าจอข้างนอกเนี่ยที่มันมีขนาดแบบดูไม่ได้ใหญ่เท่ากับแบรนด์คู่แข่งโดยตรง แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ในแง่ของการใช้งานผมคิดว่าผมโอเคกับหน้าจอลักษณะ ratio แบบนี้เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็น ratio ใกล้เคียงกับจอมือถือปกติเห็นปะเป็นแบบแนวยาวนะครับ เหมือนกันเลยนี้เหมือนกันนะครับ ข้อดีคืออะไรอย่างแรกเลยสำหรับผมเองนะ ถ้าเป็นจอที่มันแบบสัดส่วนเพี้ยนแล้วเวลาเรากดถ่ายภาพอะ เวลาเราต้องการจะจะถ่ายรูปเนี่ยนะครับ มันจะต้องกะสัดส่วนยากนิดนึง ซึ่งตัวนี้มันจะเหมือนเราถ่ายด้วย กล้องมือถือปกตินะครับ เวลาที่เรามองมันก็จะสามารถ พรีวิวภาพต่างๆได้ง่ายขึ้น รวมถึงแอปที่รันบนหน้าจอนอกด้วยนะครับ ก็จะสามารถรันได้แบบ native คล้ายๆกับรันบนโทรศัพท์มือถือเลย สัดส่วนมันก็จะไม่ได้เพี้ยนอะไรนะครับ โดยตัวหน้าจอข้างนอกทำอะไรได้บ้างนะครับ นอกจากเป็นเลี้ยงสัตว์เลี้ยง Interactive Pet ได้แล้วนะครับ บอกเรื่องการแจ้งเตือนได้นะครับ สามารถเปิดกล้องนะครับ เพื่อใช้ตัวกล้องหลังที่คุณภาพสูงเนี่ยในการถ่ายภาพเราได้ หรือจะเป็นเรื่องของแอปที่เขาใส่เพิ่มเติมมาเป็นพวก to do list นะครับสำหรับเป็น list ในการที่วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง จะได้จดบันทึกได้ไม่ลืมนะครับ หรือจะเป็นพวกตัวเกม Snack นะครับ ตัวเกม Snack เองเนี่ยจะเป็นหน้าต่างเล็กๆสำหรับเกมที่ เล่นเล่นแบบบนเบราว์เซอร์เป็นหลักนะครับ เวลาที่เราอยากจะเล่นก็กดเข้าไปในเกม Snap มันก็จะมีเกมใหม่ๆอัปเดตเข้ามาเพื่อนๆก็สามารถกดเล่นได้อย่างพวกเกม Tiger Run ที่เป็นเกมเสือวิ่งคล้ายๆพวกเกม เกม Subway หรือว่าเกม Temple Run ประมาณนี้ก็เล่นฆ่าเวลาได้นะครับโดยตัวเกม Snap เองเนี่ยมันเล่นบนจอเล็กก็ได้เล่นบนจอใหญ่ก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้จอจอข้างนอกของตัว Find เอ็น สาม Flip นะครับมันออกแบบมาให้รองรับแอปมากมายหลายๆแอปเลยนะครับเป็นแบบตัว Lab Feature ต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็น YouTube ดูได้นะครับ Netflix ดูได้ TikTok ก็เล่นได้นะเออหรือว่าจะเล่นพวก ไลน์ พวกนี้ก็สามารถเล่นได้พวก X หรือว่า Twitter เก่าเล่นได้นะครับ Telegram Outlook เพื่อเปิดอีเมลก็สามารถดูผ่านหน้าจอข้างนอกได้เลยเรียกว่าแทบทุกแอปอะสามารถรันบนหน้าจอข้างนอกได้เลยก็ทำให้การใช้งานสะดวกมากขึ้นไม่จำเป็นต้องกางโทรศัพท์ตลอดเวลานะครับเราก็อยู่อย่างนี้ใช้งานก็ดูสะดวกดีนะครับผมตอนแรกผมเคยคิดนะว่าแบบมือถือจอพับพอใช้งานจอข้างนอกที่มันแบบไม่ได้จอใหญ่มากมันจะสะดวกยังไงนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเราต้องแบบเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามันต้องยืนตลอดเวลามันต้องโหนรถไฟฟ้าเนี่ยการที่เราดูหน้าจอเล็กๆแบบนี้มันจับลักษณะแบบนี้มันถนัดมือกว่าถืออย่างนี้นานๆเหมือนกันนะครับผมก็ลองใช้งานดูเออก็โอเคนี่หว่าสำหรับการที่จะรับชมคอนเทนต์หรือว่าอ่าน notification แบบเร็วๆโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกางโทรศัพท์ออกเพราะว่าอีกมือนึงเราก็ยังคงแบบนึกออกไหมโหนเรารถไฟฟ้าอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็มีความสะดวกในการใช้งานแหละ ทีนี้ในเรื่องของการดีไซน์นะครับ Find เอ็น สาม Flip เนี่ยผมจับเครื่องครั้งแรกผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยรุ่นนี้เรื่องของงานดีไซน์ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะดูพรีเมียมขึ้นเยอะเลยนะครับอันดับแรกสิ่งที่เปลี่ยนไปคือวัสดุด้านนอกคือก่อนหน้านี้ถ้าเป็น Find เอ็น สอง Flip นะครับเขาจะเป็น มือถือที่ texture ของข้างนอกอ่ะมันจะเปลี่ยนตามสีถ้าเกิดว่าเป็นพวกตัวสีม่วงก็จะเป็นแบบมันเงาใช่ไหมถ้าเป็นสีดำจะเป็นแบบด้านโดยตัว OPPO Find เอ็น สาม Flip เนี่ยนะครับเข้าไทยทั้งหมดสามสีเลยนะครับบอกว่าเป็นสีระดับพรีเมียมเลยคือจะมีสีทอง Cream Gold นะครับสีชมพู Misty Pink แล้วก็สีดำ Sleek Black นะครับโดยทั้งสามสีเนี่ยนะครับ texture ของตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบมันเงาทั้งหมดเลยนะครับแน่นอนว่ามันสวยแต่ว่าก็ต้องแลกมากับรอยนิ้วมือที่ขึ้นเครื่องง่ายมากๆโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครซื้อตัวสีดำ Sleek Black มาเนี่ยตัวนี้ต้องเช็ดทำความสะอาดบ่อยหน่อยแต่ก็เขามีเคสแถมมาให้นะครับก็สามารถใส่เคสเพื่อปกป้องพวกริ้วรอยหรือว่าพวกรอยจาก รอยนิ้วมือของเราได้เช่นกันนะครับส่วนเรื่องของบานพับเนี่ยใครที่กังวลว่าเฮ้ยโทรศัพท์มือถือจอพับเนี่ยมันจะสามารถพับได้นานหรือเปล่าอายุการใช้งานคงทนหรือเปล่านะครับ Find เอ็น สาม Flip เนี่ยเขาเคลมเลยว่าพับอย่างเงี้ยได้ทั้งหมด หกแสน ครั้งนะครับผมก็ลองคำนวณให้คร่าวๆสมมุตินะว่าใช้งานอย่างเยอะที่สุดเลยวันหนึ่งพับๆกลางๆสักวันละสองร้อยครั้งซึ่งในการใช้งานจริงคงไม่มีใครทำขนาดนั้นนะครับอ่ะพับๆกลางๆเล่นๆวันละสองร้อยครั้งนะครับ มันจะพังก็ต่อเมื่อเราพับแบบนี้ไปวันละสองร้อยครั้งแปดปีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนปกติทั่วไปผมว่าวันละหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยก็กำลังเป็นเลขกลางๆวันละหนึ่งร้อยครั้งก็สิบปีบวกนะครับก็ถือว่าเรื่องของความทนทานของบานพับเนี่ยหายห่วงเลยแล้วก็เรื่องของการพับเองนะครับตัวนี้เนี่ยถามว่าในการพับเนี่ยเนียนหรือเปล่านะครับตัวหน้าจอถ้าว่ากันตามตรงนะถ้ามองผ่านๆเนี่ยผมว่าดูดูเนียนขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเอามือลูบไปจะรู้สึกได้เลยว่ามันแบบ มันยังมีช่วงระหว่างรอยต่ออยู่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติของมือถือจอพับอยู่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าคนที่ใช้งานมาเป็นประจำอ่ะแบบนี้ไม่น่าใช่ปัญหาของของคนที่ใช้งานมือถือจอพับเป็นหลักอยู่แล้วนะแต่ถือว่าตัวนี้พับได้เนียนขึ้นแล้วตัวบานพับมันเองนะครับสามารถเกร็งได้อยู่ในหลายๆองศามากขึ้นแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าแบบพับแค่สองระดับอันนี้ก็สามารถแล้วแต่การใช้งานเลยนะครับแล้วก็สามารถ adapt กับการใช้งานได้ลักษณะของการใช้งานแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับชมพวกวิดีโอแบ่งครึ่งจอแล้วก็ไม่ต้องมานั่งถือเครื่องใช่ไหมสามารถวางไว้บนโต๊ะได้เลยหรือถ้าเกิดว่าต้องการจะใช้เป็นการถ่ายภาพอ่ะอยากได้ภาพที่มุมกว้างขึ้นเลนส์ ultra wide ไม่จำเป็นต้องไปนอนแล้วก็กลิ้งเกลือกกับพื้นและทำแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถดู preview จากจอด้านนอกได้เช่นกันนะครับลักษณะของมือถือจอพับมันก็สะดวกเนาะกับอีกหนึ่งอย่างสำหรับคุณผู้หญิงนะที่แบบกระเป๋าที่พกมันไม่ได้ใบใหญ่มากพอพับแล้วเนี่ยมันเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋าได้นะครับจากที่ปกติมันอาจจะต้องแบบถือมือถือไปนี่ก็สามารถเก็บได้กระเป๋าบางคนเล็กมากเนาะแต่มือถือที่เป็นจอพับลักษณะตลับแป้งแบบนี้มันก็ออกแบบมาให้ตอบโจทย์การใช้งานของ ผู้หญิงที่กระเป๋าใบไม่ได้ใหญ่มากได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับยังอยู่ที่เรื่องของการดีไซน์นะครับในแง่ของปุ่มต่างๆของ Find เอ็น สาม Flip บางคนจะแบบเฮ้ยมันจะพูดเรื่องปุ่มกันอีกเหรออ่าตัวนี้จริงๆปุ่มพื้นฐานนะครับจะมีปุ่ม power หรือว่าปุ่มเปิดปิดหน้าจอเนี่ยพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่แล้วแล้วก็ปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าได้นะ มีปุ่มปรับระดับเสียงอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับพอร์ตชาร์จเป็นพอร์ตแบบ Type C ถาดซิมเนี่ยรองรับสองซิมการ์ดนะครับไม่รองรับการเพิ่ม micro เอส ดี card นะแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือนี่นะครับใส่อยู่ในมือถือ OPPO Find เอ็น สาม Flip เครื่องนี้ด้วยก็คือปุ่มที่ชื่อว่า Alert Slider นะครับปุ่มนี้ถ้าใครใช้งานมือถือ OnePlus มาจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแบบเดียวกันเลยนะครับก็คือเป็นโหมดปกตินะครับเป็นโหมดสั่นแล้วก็เป็นโหมดปิดเสียงเนี่ยสั่งปิดจากสามอันเนี่ยเลื่อนได้สาม step ดีมากนะครับฟีเจอร์นี้ผมคิดว่าจริงๆมันควรมีในมือถือหลายรุ่นด้วยซ้ำไปเราไม่ต้องมานั่งคอยกดลดเสียงแล้วสมมติว่าเราอยากจะเข้าโหมดสั่นเลื่อนลงมาได้เลยนะครับมันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์สั่นหน้าจอได้ทันทีอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเรื่องงานประกอบไม่ใช่ปัญหาแต่ในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ Find เอ็น สาม Flip เนี่ยกันน้ำกันฝุ่นในลักษณะของเป็น daily use ธรรมดาก็คือ ไอ พี ห้าสี่ กันพวกละอองน้ำได้เฉยๆนะครับไม่สามารถลงน้ำลึกได้นะครับนี้เป็นข้อควรระวังของการใช้งานโทรศัพท์รุ่นนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวหน้าจอข้างในเองนะครับมันจะเหมือนมีฟิล์มกระจกติดอยู่อย่าได้ไปลอกออกนะครับเพราะว่ามันหมายถึงว่าถ้าลอกออกปุ๊บเนี่ยจอมันอาจจะเสียหายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นฟิล์มข้างในนี้ห้ามลอกออกเป็นอันขาดถ้ามีปัญหาจริงให้ติดต่อกับศูนย์บริการดีที่สุดนะครับ มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ Oppo เนี่ยเคลมเลยว่า Find เอ็น สาม Flip เนี่ยเป็นมือถือจอพับที่ถ่าย Portrait ได้ดีที่สุดโหยาวมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็ไม่เกินจริง เพราะว่าอะไร หนึ่ง คือฮาร์ดแวร์เขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับ คือถ้าเอาเทียบกับมือถือจอพับด้วยกันเอง ที่เป็นลักษณะตลับแป้งแบบนี้นะ ตัวนี้ถือว่าฮาร์ดแวร์กล้องสุดนะครับ ถามว่าสุดยังไงบ้าง เรามาดูกันดีกว่านะครับ เซนเซอร์หลักของ OPPO Find เอ็น สาม Flip เนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาใช้เซนเซอร์อย่าง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ เป็นเซนเซอร์ขนาดใหญ่เลยนะ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ มีกันสั่น โอ เอส มาให้ แล้วก็สามารถโฟกัสระยะใกล้มากๆได้ด้วยนะครับ กล้องตัวที่สองเป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียดสูงเหมือนกันเลย กล้อง Ultra Wide เนี่ยความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide เองเนี่ยถ่ายมุมกว้างได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า องศา แล้วก็มีรูรับแสงอยู่ที่ f-stop สองจุดสอง นะครับ ด้วยความที่เซ็นเซอร์กล้อง Ultra Wide มีขนาดใหญ่ ก็เลยสามารถเก็บรายละเอียดได้มากขึ้นด้วย ซึ่งเวลาไปใช้งานจริงเนี่ย ผมคิดว่านะคุณภาพของรูปถ่ายระหว่างตัวกล้องหลักกับกล้อง Ultra Wide อ่ะสูสีกันมากๆนะครับ ปกติเวลาเราใช้งานมือถือพวกมือถือฝั่ง Android เนี่ยบางทีเราถ่ายกล้องหลักโหดูดีมากเลยพอกล้อง Ultra Wide มาปุ๊บคุณภาพมัน drop ลงมา แต่ตัวนี้ผมคิดว่าใกล้เคียงกันนะ ส่วนต่างแบบคุณเรื่องคุณภาพต่างกันแบบไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ อย่างที่สามคือ OPPO Find เอ็น สาม Flip นะครับเขามาพร้อมกับตัวกล้อง Telephoto นะครับ มีเลนส์ซูมมาให้ด้วย ถือว่าเป็นรุ่นเดียวเลยมั้งที่มีเลนส์ซูมให้นะครับ กล้อง Telephoto ของ Find เอ็น สาม Flip เนี่ยมีความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มี f-stop อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็สามารถทำให้มันซูมได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกล้องหน้าที่อยู่ในหน้าจอเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ โดยตัวชุดกล้องของ Find เอ็น สาม Flip นะครับเขาก็จะวางอยู่บนโมดูลด้านหลังตัวเครื่อง ซึ่งมีการออกแบบมาได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ การออกแบบของเขาเนี่ยเขาเรียกชื่อของมันว่าตัว Cosmos Ring นะครับ จะเป็นแบบกลมๆ แล้วก็บริเวณขอบๆของมันน่ะ ที่เวลาจับแล้วมันจะดูแบบว่ามี texture หน่อยๆนะครับ อันนั้นเขามีชื่อว่าตัว Starlight Track นะครับ ก็ทำให้มันเสริมให้ตัวเครื่องมันดูหรูหรามากขึ้น และแน่นอนแปะโลโก้ของ Hasselblad มานะครับ ก็คือปรับจูนซอฟต์แวร์โดยทาง Hasselblad นะครับทำงานร่วมกับการ Oppo และมันก็เลยเป็นที่มาของโหมด Portrait นะครับ ก็เลยทำให้รุ่นนี้เวลาถ่ายคนนะ ก็คือมีโหมดให้เลือกใช้งานในการถ่ายคนนี่คือแบบสุดมากๆนะครับ ตัว Hasselblad เองเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของ การปรับรูรับแสงต่างๆนะครับ เรื่องของโทนภาพ เรื่องของ skin tone ของผิวเนี่ยทำให้รุ่นนี้เวลาถ่ายคนเนี่ย มันถ่ายออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นสายที่แบบชอบเซลฟี่นะครับ ปกติเราใช้กล้องหน้าในการเซลฟี่ แน่นอนกล้องหน้าคุณภาพมันจะ drop ลงมา แต่พอเป็นมือถือลักษณะที่เป็นจอพับแบบนี้ เพื่อนๆสามารถพับแล้วก็ preview ที่จอได้นะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้กล้องความละเอียดสูงคุณภาพดีๆแบบนี้ในการถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้เลย รวมถึงเปลี่ยนโหมดในการถ่ายต่างๆนะครับ เช่นเราไปเที่ยวคนเดียวอยากจะได้ขาตั้งกล้อง ก็หาที่วางให้กับโทรศัพท์แล้วก็เปิด preview เราสามารถใช้ตัวกล้องหลังในการถ่ายได้เลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากจะกดชัตเตอร์ เราก็อาจจะใช้การชู ห้า นิ้วแทนการกดชัตเตอร์ได้ ก็ทำให้การใช้งานมันสะดวกมากขึ้น หรือแม้แต่การ ที่เราจะได้มุมมองเพิ่มเติมนะครับ สมมติว่าอยากจะถ่ายภาพท้องฟ้าอ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะต้องนอนลงไปแล้วก็ตัวเลอะใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ เราแค่ใช้จอเล็กข้างนอกเนี้ยในการถ่ายภาพแทนได้เลยก็ถือว่าประโยชน์มันมากมายจริงๆนะครับสำหรับการที่มือถือมันเป็นมือถือจอพับได้ รวมถึงตัวกล้องเองรอบนี้ถือว่าทำมาดีนะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ การถ่ายวิดีโอของ OPPO Find เอ็น สาม Flip เอง ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยมันรองรับความละเอียดสูงสุดอยู่แค่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนถ้าใครอยากถ่าย Full เอช ดี ใช้ได้แค่กล้องหลักข้างนอกเท่านั้นนะ กล้องข้างในเนี่ยมันจะถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องข้างนอก โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเหมือนกัน แต่ว่า Full เอช ดี จะได้ หกสิบ เฟรมด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดกันสั่นมาให้ใช้งานนะครับ การใช้งานตอนกลางคืนเป็นอย่างไร ผมไปลองถ่ายมาบนคอนโด ซึ่งดาดฟ้าคอนโดผมค่อนข้างมืดนะตอนกลางคืน ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ถ่ายหนึ่งคือถ่ายได้สว่าง สองคือมันเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับ เรื่องของแสง flare ต่างๆ เรื่องของไฟที่มันจะมารบกวนต่างๆ ก็เก็บได้ดี สมกับที่เป็นกล้องระดับเรือธงแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นมือถือที่เอาไปถ่ายภาพก็สนุกด้วยนะ นอกจากนี้นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ของเขาเองเนี่ยที่พอเป็น Hasselblad แล้ว มันก็จะสามารถทำลายน้ำแบบเท่ๆหรือว่า watermark แบบเท่ๆได้ ที่มันจะเป็นแบบมีขอบด้านล่างสีขาวๆนะครับ บอกชื่อ รุ่นบอกชื่อแบรนด์ Hasselblad แล้วก็บอกชื่อระยะ ไอ เอส โอ ที่เราใช้งานดูแบบเท่อีกระดับหนึ่งนี้ก็สามารถไปเลือกปรับตั้งค่าได้นะครับ ส่วนในการใช้งานตัวกล้องเนี่ยเอาจริงๆมันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆในกล้องรุ่นนี้นะครับ คือเวลาที่เราเปิดไอตัวระดับวัดระดับน้ำอ่ะที่เวลาเราวัดว่าเราตั้งมือถือตรงหรือยังเวลาถ่าย ตัวนี้พอเวลามันปรับระดับมาตรงอ่ะมันจะแอบสั่นบอกที่มือเราด้วย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ผมว่าดีมากๆแล้วอยากให้มือถือหลายๆแบรนด์ทำได้นะ เพราะว่าบางทีเราแบบเล็งถ่ายเราไม่รู้ว่ามันตรงหรือยังใช่ไหมอันนี้พอระดับน้ำมันตรงปุ๊บ มันจะมีแรงสั่นเบาๆมาบอกเราว่าระดับน้ำมันตรงแล้วอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ส่วนที่เหลือการใช้งานก็สไตล์มือถือจอพับนะครับ เราสามารถ ถ่ายแล้วก็เปิด preview ได้กรณีสมมุติว่าเราไปไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไปเที่ยวกับแฟนใช่ไหมเราก็ รับบทเป็นขาตั้งกล้องได้เลยถืออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้เขาดูว่าพอใจมุมนี้หรือยังอ่ะพอใจก็ให้เขาชูห้านิ้วในการถ่ายภาพนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนโหมดการใช้งานอื่นๆ นอกจากโหมดพื้นฐานอย่างพวก Portrait โหมด Photo โหมดวิดีโอแล้วนะครับ อีกโหมดหนึ่งที่ติดมาด้วย ด้วยความที่เป็น Hasselblad ก็คือโหมด Expand นะครับ Expand ก็คือเป็นการถ่ายภาพใน format ที่โดดเด่นในกล้อง Hasselblad คืออัตราส่วนมันจะแปลกๆหน่อย แต่ว่าเวลาถ่ายออกมา ถ้าเกิดว่าจัดองค์ประกอบดีๆอ่ะผมว่ามันได้สไตล์ของภาพถ่ายที่แปลกแล้วก็แตกต่าง แล้วมันเก็บมุมมองได้แปลกๆด้วยนะไอ้โหมด Expand ตรงนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะ เวลาที่แบบเดินถ่ายแล้วเน้น street หน่อยๆนะครับ หรือจะเป็นโหมดอย่าง High Res นะครับ อยากถ่ายภาพความละเอียดสูง สามารถทำได้ในโหมด High Res นะครับ รวมถึงจะเป็นโหมด Pro ต่างๆ แล้วเพื่อนๆก็สามารถมาถ่ายในโหมด Pro นี้ได้เช่นกัน มาต่อกันที่เรื่องประสิทธิภาพนะครับของ OPPO Find เอ็น สาม Flip เนี่ยเห็นเป็นมือถือจอพับแบบนี้เอาจริงสเปคมันแรงใช้ได้เลยนะครับ ใช้ชิปของ MediaTek Dimensity เก้าพันสองร้อย ชิปตัวนี้ก็คือศักดิ์ศรีเทียบเท่าเรือธงอย่าง Snapdragon แปด Gen สอง เลยนะ เรื่องความแรงหายห่วงนะครับ เรื่องการจัดการพลังงาน การจัดการความร้อนผมคิดว่า Dimensity เก้าพันสองร้อย เนี่ยทำได้ดีกว่า Snapdragon แปด Gen สอง ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ความแรงอาจจะสูสีสูสี แต่ว่าการจัดการพลังงานดีกว่าแน่นอนนะครับ จับคู่กับ แรม สิบสอง กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเป็น แรม ที่ตัวท็อปที่สุด ความจุในตัวเครื่องเนี่ยมันจะขายแค่ความจุเดียวคือ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ โอ้โห เรื่องของสเปคนี่หายห่วงนะ มันไม่ใช่แค่ใช้งานปกติได้ลื่นไหลนะครับ มันสามารถเล่นเกมได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคอเกมนะครับ เกมที่แบบว่ากินสเปค อย่างพวก Genshin Impact เล่นได้ไหมเล่นได้นะ อาร์ โอ วี สบายนะครับ ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ Find เอ็น สาม Flip เนี่ย ด้วยปกติในมือถือลักษณะที่เป็นจอพับแบบนี้นะครับ มันจะมีแบตเตอรี่ที่ความจุไม่ได้สูงมากนักนะ แต่ถามว่าตัว Find เอ็น สาม Flip เรื่องของแบตเตอรี่เป็นอย่างไรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยให้ความจุมาถึง สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็ที่สำคัญคือรองรับระบบชาร์จเร็วนะครับ สี่สิบสี่ วัตต์ SuperVOOC ด้วยนะครับ โดยตัว สี่สิบสี่ วัตต์ SuperVOOC เนี่ยเขาเคลมว่าชาร์จไฟจากแบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงนั้นเองนะครับ ก็เป็นมือถือที่ชาร์จไฟได้เร็วมากๆ แล้วก็เทคโนโลยีอย่าง SuperVOOC เองนะครับ ใครที่เคยใช้งานมาจะทราบดีว่ามันเป็นระบบที่ชาร์จเร็วแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็จากที่ผมลองใช้งานมานะ ถือว่าแบตเตอรี่อึดพอหมดวันได้ไหมโอ้ผมว่าสบายนะ ถ้าว่าไม่ได้แบบส่วนใหญ่แบตเตอรี่ตอนที่ผมใช้อะหมดไปกับการนั่งจิ้มจอเพื่อที่จะเนี่ยสนุกกับสัตว์เลี้ยงต่างๆของเขาเนี่ยครับ เพราะว่ามันมันแบบมันน่ารักมากๆ ก็เลยนั่งเล่นตรงนี้เยอะไปหน่อย แต่ก็ไม่ได้กินแบตอะไรมากมายนะครับ แบตเตอรี่หมดวันค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นแบบสายเกมเล่นเกมจัดๆ ใช้งานโซเชียลนะครับ เล่น ไอ จี ดู Story ดู YouTube หมดวันนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงถึงสัก สองทุ่มกลับบ้านไปชาร์จไฟสบายๆสำหรับเครื่องนี้ แล้วก็ชาร์จแป๊บเดียวเต็มจริงๆนะครับสำหรับตัวระบบชาร์จไว สี่สิบสี่ วัตต์ SuperVOOC ครับ และนี่ก็คือรีวิว OPPO Find เอ็น สาม Flip นะครับ กับสโลแกนของเขาก็คือพับกับกล้องที่ดีกว่า เป็นไงขิงเบาๆนะครับ ก็คือพับที่ดีกว่าแน่นอนเขาพับได้ หกแสน ครั้งอ่ะใช้งานกันเป็น สิบ ปีนะครับ บานพับก็ยังไม่พังเลย แล้วก็ตัวกล้องที่ดีกว่าก็ต้องยอมเขาจริงๆนะ เพราะว่ากล้องเขามาครบทุกระยะนะครับ มีเลนส์หลัก มี Ultra Wide แล้วก็มีเลนส์ telephoto สำหรับซูมมาให้ แล้วก็คุณภาพของเลนส์ก็คือจัดเต็มสมกับที่เป็นโทรศัพท์ระดับเรือธงจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมือถือจอพับที่น่าสนใจในช่วงปลายปีแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบมือถือลักษณะจอพับแล้วก็อยากได้กล้องที่ดีด้วยนะครับ OPPO Find เอ็น สาม Flip ไม่ควรพลาดนะ โดยเฉพาะไอ้ตัว Interactive Pet ข้างหน้าที่มาใหม่ แปด ตัวนี้น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่สนใจ OPPO Find เอ็น สาม Flip นะครับ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ เป็นโปรสั่งซื้อล่วงหน้านะครับ เพื่อนๆจะได้รับทันทีเลยนะครับ เป็นของสมนาคุณรวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย OPPO Find เอ็น สาม Flip Portable พี ยู Case นะครับ แถมเคสให้เลย มูลค่า หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี Oppo Enco Air สาม นะครับ เป็นหูฟังไร้สายมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ อี วี ไอ พี Card หนึ่ง ปีนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ Oppo Find เอ็น สาม Flip เครื่องนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แพนด้า